By Adi Sugiarto and Band.
ขนาดเลย ฝากชื่อยัง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ก็มารอใส่งานนะครับ นี่ครับมากับเสียกึมครับผม นี่ครับ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ จะพามารู้จักเฒ่าแก่ใหม่นะครับผมโอ้พุ่นยางไปพุ่นแล้ว เฒ่าแก่ใหม่ครับนี่ครับผมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูรถรถแก่ นะครับเสียแซมครับผมเสียแซม อ่า นะครับได้ซื้อรถเป็นของตัวเองนะครับ ไปกินข้าวกันมานะ โอ้ยเลยพอเห็นหน้าค่าตาผม อันผู้ใดเห็น อันนี้เสียขึ้นครับเสียเก้าแล้วครับอันนี้เก้าแล้ว <laughs> เก้าแล้วปีปีแล้วได้เนาะ โอ้สองคันแล้วไอ้ขึ้นมาเด คือมืดแต่ว่า นี่ก็มาตั้งแต่เมื่อคืนครับ ไปมาวัดวังหันนะครับ วันไหนนอนเปิดขึ้นเอาหินแล้ว ออกจากโรงงาน ตีสองกว่า นะครับกับพ่อชัน มาหอดบ้านเฮามาหอดละเอียด สามโมงเช้า เรียนมาแบบ ได้นอน ตั้งนาฬิกาปลุกเอ่อหกโมงเช้านะครับ นอนตีห้าห้าสิบห้านาที <laughs> เอาหัวตกหมอนแล้วก็หลับแล้วก็ลุกเลย <laughs> ได้กลางเลยว่าดังเลยดังดีเถอะเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดู รถใหม่ เฒ่าแก่ใหม่ครับผมเฒ่าแก่ใหม่เสียแซมครับ เดี๋ยวไปดูกล้องหน้าครับผมไปกันเลยครับ แตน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  นี่ครับ มันได้พองวดไปมันเอาไปตำแล้ว <laughs> มันได้พองวดอยู่ ชนแล้วครับ เสียวเด้อเนี่ยงวดสิมานี่แหละ นี่ครับ ฮีโน่นะครับ สามสี่สี่ครับผม หางพนัก นะครับตัวไล่เบา นะครับหางนี่ซื้อตัวเสียแม่นสำหรับ ไล่เบาตัวนี้ก็คือปาดออก เอ๊ะ ปาดออกนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เอาออก เปลี่ยนเป็นราว ราวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นหางใหม่นะครับเป็นเป็นพนักรุ่นใหม่นะครับ โมเมนแบบของผมนะ ของผมจะเป็นอ่าไฟท้าย สี่เหลี่ยมส่วนตัวนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับนี่ พาท่านผู้ชมไปดูหัวครับ โอ้บางฝุ่นงามเลยว่ะ ไฟท้ายนะละเอียด ยิลิต ดีแท้ ของเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ มันโฮมหนีกันเลยหมุนอยู่นี่พี่น้องตกหลุมครับ ใครอยู่บ่เหยียบบางฝุ่นเจ้าของ นี่ครับ บางฝุ่นอ่าเขาทาไปจัดทรงไว้สวย จัดทรงได้โอเคเลยนะครับ กับไฟท้าย โอ้ยเฒ่าแก่ไม่นั้นมากเลยวะ นี่ครับผม สามสี่สี่ครับฮีโน่ นะครับ รหัสเครื่องก็ เอ โอ เก้าสี่ บ่ จำไม่ผิดนะครับนี่ครับโชคนิรันดร์ นะครับ อันนี้นี่ครับหอยกึม เสียกึมครับตัวนี้จะเป็นคันที่สองของพี่แกแล้วนะครับนี่ คันแรกจะเป็นอีซูเดก้าครับ หมดเบิดหมดแล้วถ้าได้เบิดดอกน่าจะเหลืออยู่ปีหนึ่ง แล้วก็ไปเอาคันนี้มานะครับ โชคประพันธ์นะครับพี่กึม หาง เอส ที ตัวนี้จะเป็นหางพนัสนะครับ โชคนิรันดร์นะครับหจก ประกอบการ รวมสารคาม ขนส่งนะครับ ยางหน้าใหม่นะครับโอ้ยส้นตรงนี้เสียโฉมเลยพี่น้องสมาใหม่ๆบริไทยบึง เหยียบส้นครับ เกียบเป็นเหยียบคอมันเนาะเนี่ย มวนเขาล่อหน้าวันนี้ไหม ยังไม่ถึงงวดเลยครับ เจิมแล้วครับเจิมแล้ว บ่เป็นยังครับของเขาประกันสันหนึ่งคิดดูว่า รถใหญ่ขนาดนี้รถเล็กจะขนาดไหนคันที่ชนน่ะ <laughs> สวยนะครับสวยสีสีทำใหม่นะครับแต่ว่า ตัวนี้คือว่าใส่น้ำเนี่ยวะกวนสบู่ สีใหม่ สีขัด ขัดใหม่วะขัดเคลือบใหม่ ครับมาดูเครื่อง เครื่องยนต์ครับผม โอ้เนี่ย ตั้งว้าวโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว มันเยี่ยม แต่ว่าทำแล้วเห็นว่าสิ้นดำๆเนี่ย ทำแล้วครับ คันนี้นี่เสียงเครื่องนี่นิ่มมากนะครับ ท่านผู้ชม เท่าที่ได้ยินนะ ตัววาล์ว วาล์วกำกับลม เปลี่ยนใหม่นะครับ แบบของผม เอาเข้าโฮมไม่เกินมาเข้าโฮม หันหัวเข้ามารวด ฮ้อนแดดเนี่ย พุ่นละเขาออกมาอีกพุ่นละ พุ่นโหมพุ่นก็ได้พุ่น อาโหมส่วนเราพี่น้องว่าไหว โอ้งามเลยครับพี่น้องนะ สวยอยู่นะครับ เป็นยังไงผมไม่ได้จะคัดนะ นี่ครับมาแล้วครับเฒ่าแก่ใหม่ครับนี่ ว่าเป็นขี่ยาได้นี่พี่น้อง เออ <laughs> เฒ่าแก่ไม่ออกรถได้เดือนหนึ่งแล้ว จอยลงจอยลงกินเนื้อเขาอาจารย์ <laughs> เห็นว่าก็ได้ นี่ครับ เขาน้ำเขากินครับกินได้เครื่องดื่มครับ เอาว่าเขาแม่ยังบอกว่าเขาจะซื้อมายังว่าอยู่แม่ พุ่นอ่ะเต็มกว้างพุ่นอ่ะรถพุ่นอ่ะ เสียแซมครับเสียแซม โอ้ได้ภาพสวยมากเลยครับนี่ สองเฒ่าแก่ประชันกันแล้วครับนี่ แลกไอกันแล้ว ยื่นไอกันแล้วครับยื่นไอกันแล้วสเก็ตครับสเก็ต นี่แม่คือเอาหัวเข้ามานี่นะ ส่วนของผมก็ เป็นการ์ดนะครับ เอ็น จี วี เมื่อคืนนี่ลืมกุญแจไว้ในรถสองรอบหาวนะนี่อาจารย์จะมาบางฟุ้นอันอันเฮ็ดเองอ่ะ ผู้ใดเฮ็ดให้ เฮ็ดเองเตี่ย เฮ็ดเองเตี่ย อ้ายเข้าใจเฮ็ดแต่ว่า ไม่ได้เชื่อมเหมือนกันเลยขันน็อตเอาเลยนะ งามงามงามลงตัวอยู่จัน สี่แผ่นห้าร้อย มาตรฐาน อ่อนแดดพี่น้องไปตากแดดโดนอะไรเลยออกเสียบหนาวไว้แล้ว สี่แผ่นห้าร้อยของเขาแผ่นเดียวกับบักแพงกว่าสี่แผ่นแล้ว นี่ครับ สวยงามมาก เสียแซมครับเสียแซมบ้านโนนแดงครับบลบือครับผม มาเรียนรถท่านพ่อสามเดือนหนูซื้อรถเลย มาเป็นลูกน้องเขา สองเดือน เก็บเงินสองเดือนได้ ซื้อรถเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดดีเลยว่ะ นั่นจริงใจไอ้ไอ้เกิม
บ่ไอ้แจ้งคือว่าไฟป่ามันต้อง
เออมาดูเฒ่าแก่กินข้าวครับ ส่งไปต่อ
ตะกี้เป็นคนขับใส่ท่องถึงตอนนี้เนี่ย ท่องเป็นเจ้าของท่องไปจำมัน
ต้องจำไว้ก่อนล่ะ ออกไปจะไปซื้อเขาก็ได้เขาอยู่นี่ก็มี กล้องบอกเงี้ยแข็งว่ะ ไอ้ก็คิดว่ามีอยู่ที่เขาอ่ะพี่อะกล้องบอกเงี้ย
โอ้ยกินแล้วกินนู่นหันครับ
ว่ะ โอ้ยเมาพี่ไหนกัน
มาแซ่บ
ป้ารถดำสวยครับ สองสี่ศูนย์เนี่ยพอผ่าน โอ้โหล่ะ อู่ร้านกำลังสุด แลนดีแลน แลนแลนดีอยู่แต่ว่า อยากล้อรอบยังไง กันแลนน้ำทางนี่แลนดีหมดนะ มันเป็นเครื่องของมันเร็วไหม ของลานี่แหละ โอ้อันนั้นอันเก่า อันนั้นมันมันนั่นบ่ทันขาดเนี่ย มาเอาให้ไอ้ตอมไอ้ตอมมา เอาวางไว้นี่ว่าเอาเลยวุ เบิ่งคำนี้ก็พอนะพี่น้องเนาะ นี่ครับฮ้อนแดดเอาตากแดดอีกจักรอบเว้ย เสียโฉมด้วยกันชนนี่แล้ว เดี๋ยวมาถามรายละเอียดนะครับลืม เอ่อ เสียแซมดาวเท่าไหร่ก็ ดาวยาบาทก็
สองแสนกว่าบาท
ดาวสองแสนกว่า
สรุปแล้วเรื่องประกอบกันไว้จะแสนสี่แสน
สี่แสนกว่า
ใช้เงินสี่แสนครับทั้งเธอพร้อมแลนเลยเนาะ ต้องมีเงินสี่แสนนึงได้ขี่
สามหกหัวหางบกต่อยสี่แสนสาม
สี่แสนสามของเสียต้อย อันนี้สี่แสน สี่แสนต้น โอ้มีเงินสองแสนบ่ได้ขี่เดียว ได้ขี่อยู่กันเอาอันไฟแนนซ์นั่น
เงินติดหล่อ
ไอเอียงก็อัน
แม่ครัว
เออ ไมโครเวฟอ่ะ ได้ขี่ เออเงินแสนเจ็ดเนาะเขาจัดให้หัวห่างมางวดห้าหมื่นเจ็ด <laughs> โอ้โหสนอกสุดยอดสนอก ดอกสิบสองบาทแหละเต็มเต็มแล้ว
ราท่านที่ดอกมันเจ็ดตัว
ก็ใช้เงินดาวนะครับ เอ่อทั้ง หัวนี่ สองแสนสามแสนพร้อมประกัน แล้วก็หาอีกแสนหนึ่งเป็นสี่ มาซื้อมาเช่าประกอบการ เอ่อพรบ จี พี เอส ทะเบียน แล้วก็ ผ้าบงผ้าใบสายสเต นะครับ ปลายมัน อ่า น่าจะอยู่ประมาณสามหมื่น สามหมื่นสี่หมื่นครับ ผ้าใบกับผ้าใบ อ่าพอใส่นะครับ ฮะ เอาตัวใคร ไปไปรอเอาของเขา นะครับ ก็ นี่ครับผู้ใดอยากได้ก็เบิ่งเสี่ยแซมเป็นตัวอย่างครับขับรถบ่ท่านได้เพราะเขาซื้อรถเป็นของเจ้าของโอ้ยแน่นอนเลยแก้วอีหลีผู้บ่า เอาอีกคันหนึ่งนะไม่ไปขับให้ พี่ตายแล้ว แล้วเลยต้องวงวัดด้วยหาพี่ตายแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับยังมาขอสามชาอยู่คือรู้รางรถก็ได้ <laughs> บ๊ายบายครับผม